สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอผลการศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคที่มีต่อสาหร่ายอบกรอบ จากแบบสอบถามที่ได้เก็บข้อมูลมา เพื่อทำความเข้าใจลักษณะของผู้บริโภค และปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์สาหร่ายอบกรอบค่ะ เริ่มจากข้อมูลพื้นฐานของผู้ตอบแบบสอบถาม จากผลการสำรวจ พบว่าผู้ตอบส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง รองลงมาคือเพศชาย และกลุ่ม LGBTQ+ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเพศหญิงเป็นกลุ่มบริโภคหลักของสินค้าประเภทนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความหลากหลายทางเพศอยู่ในกลุ่มผู้บริโภคด้วย ต่อมาในส่วนของช่วงอายุของผู้ตอบแบบสอบถาม ส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงอายุ 18-24 ปีค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นและวัยนักศึกษาที่นิยมบริโภคขนมขบเคี้ยว โดยเฉพาะสาหร่ายอบกรอบ ถือว่าเป็นกลุ่มผู้บริโภคหลักของตลาดนี้เลยค่ะ ในส่วนของระดับการศึกษา ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่กำลังศึกษาอยู่ หรือสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี รองลงมาคือต่ำกว่าปริญญาตรี และสูงกว่าปริญญาตรีตามลำดับ แสดงให้เห็นว่ากลุ่มผู้บริโภคส่วนใหญ่มีระดับการศึกษาค่อนข้างสูง ซึ่งอาจมีผลต่อทัศนคติในการเลือกสินค้าด้วยค่ะ ด้านอาชีพ กลุ่มหลักคือ นักเรียน นักศึกษา และผู้ประกอบอาชีพอิสระ หรือธุรกิจส่วนตัว ซึ่งสอดคล้องกับช่วงอายุของผู้ตอบแบบสอบถาม เป็นกลุ่มที่มีพฤติกรรมบริโภคขนมในชีวิตประจำวันค่อนข้างสูง ต่อมาเป็นเรื่องของรายได้เฉลี่ยต่อเดือน ส่วนใหญ่มีรายได้ต่ำกว่า 10,000 บาท รองลงมาคือช่วงรายได้ 11,000 ถึง 20,000 บาท และบางส่วนอยู่ในช่วง 21,000 ถึง 50,000 บาท ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่ยังเป็นกลุ่มวัยเรียน หรือวัยเริ่มทำงานที่มีรายได้ไม่สูงมาก ในส่วนของพฤติกรรมการบริโภคสาหร่ายอบกรอบ จากการสำรวจพบว่าผู้บริโภคเกือบทั้งหมดเคยบริโภคและรู้จักสาหร่ายอบกรอบดีอยู่แล้ว แสดงให้เห็นว่าสินค้าประเภทนี้มีการเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้อย่างแพร่หลายค่ะ ต่อมาคือ ปัจจัยในการตัดสินใจซื้อสาหร่ายอบกรอบ จากผลการศึกษาพบว่ารสชาติเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญที่สุดในการเลือกซื้อ รองลงมาคือความสะดวกในการซื้อ เช่น การหาซื้อได้ง่ายในร้านสะดวกซื้ออย่างเซเว่นอีเลฟเว่น ตามมาด้วยราคาและความน่าเชื่อถือของยี่ห้อ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าผู้บริโภคให้ความสำคัญกับคุณภาพและความสะดวกในการเข้าถึงสินค้าค่ะ เมื่อมาดูในส่วนของความถี่ในการบริโภค ส่วนใหญ่จะบริโภคนานๆครั้ง รองลงมาคือสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง และเดือนละ 1-2 ครั้ง ซึ่งบ่งบอกว่าผู้บริโภคมองว่าสาหร่ายอบกรอบเป็นของว่างที่รับประทานเป็นครั้งคราวมากกว่าจะเป็นของกินประจำค่ะ สำหรับเหตุผลในการเลือกซื้อ ผลสำรวจพบว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่เลือกซื้อเพราะสาหร่ายอบกรอบเป็นของว่างที่ทานง่าย สะดวก ไม่ยุ่งยาก และเหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันของคนรุ่นใหม่ค่ะ ความคิดเห็นต่อบรรจุภัณฑ์ ผู้บริโภคให้ความสำคัญกับความสะดวกในการเปิด และการเก็บรักษาความกรอบของสินค้า โดยส่วนใหญ่ชอบซองขนาดกลางมากที่สุด เพราะพกพาสะดวกและรับประทานได้หมดในครั้งเดียวค่ะ ต่อมาในด้านของราคาที่เหมาะสม ผู้ตอบส่วนใหญ่เห็นว่าราคาที่เหมาะสมสำหรับสาหร่ายอบกรอบควรอยู่ในช่วง 21 บาท ถึง 30 บาท รองลงมาคือ 31 บาท ถึง 40 บาท ส่วนราคาต่ำกว่า 20 บาท หรือสูงกว่า 40 บาท มีสัดส่วนค่อนข้างน้อย ซึ่งแสดงว่ากลุ่มผู้บริโภคยอมรับราคากลางๆที่สมเหตุสมผลค่ะ ความคิดเห็นต่อการเป็น Future Food เมื่อสอบถามผู้บริโภคมองว่าสาหร่ายอบกรอบเป็นสินค้าประเภท Future Food ที่ตอบโจทย์สุขภาพหรือไม่ ส่วนใหญ่เห็นด้วย โดยมองว่าผลิตภัณฑ์สาหร่ายสามารถตอบสนองต่อกระแสการบริโภคเพื่อสุขภาพได้ โดยเฉพาะเมื่อมีการพัฒนาให้มีคุณค่าทางโภชนาการสูงและลดโซเดียมค่ะ ความสนใจต่อผลิตภัณฑ์สูตรใหม่ ผลการสำรวจพบว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่มีแนวโน้มที่จะทดลองซื้อหากสาหร่ายอบกรอบมีสูตรใหม่ที่มีรสชาติหรือคุณประโยชน์แตกต่างจากเดิม แสดงว่าตลาดยังเปิดกว้างสำหรับนวัตกรรมสินค้าใหม่ๆค่ะ สุดท้ายคือ ความกังวลของผู้บริโภคต่อสูตรใหม่ ผู้ตอบส่วนใหญ่กังวลเรื่องปริมาณโซเดียมที่อาจสูงเกินไปและส่งผลต่อสุขภาพ รองลงมาคือราคาที่อาจแพงขึ้น ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่ผู้ผลิตควรนำไปปรับปรุงเพื่อให้ตรงกับความต้องการของตลาดค่ะ โดยสรุปจากผลการศึกษาในครั้งนี้พบว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่เป็นกลุ่มวัยรุ่น วัยนักศึกษาที่มีรายได้ไม่สูงมาก แต่มีความคุ้นเคยกับผลิตภัณฑ์สาหร่ายอบกรอบอยู่แล้ว ปัจจัยหลักในการตัดสินใจซื้อคือ รสชาติ ความสะดวก และราคา และผู้บริโภคยังเปิดรับผลิตภัณฑ์สูตรใหม่ได้ดี หากมีการพัฒนาให้มีคุณค่าทางโภชนาการมากขึ้นค่ะ กล่าวโดยสรุป สาหร่ายอบกรอบจึงยังคงเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยม เป็น Future Food และมีศักยภาพในการพัฒนาไปสู่ตลาดสุขภาพในอนาคตได้อย่างดีค่ะ